สวัสดีครับทุกๆคนครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ
ยังยังยังอยู่หน้าห้องน้ำอยู่
ชื่อที่พักก็คือนี่ครับ โชคดีเพลสนะครับ โชคดีเพลส จังหวัดสกลนครนะครับ
ใบใหญ่ไปแล้วกันอันนี้เดี๋ยวเราลากเอง
ไม่ครับใบเล็กใบอะไรใส่ด้วยกันได้หมด
ได้หมด
เท่าไหร่กี่กี่คนต่อห้องครับเนี่ย สองคนต่อห้อง
ก็สองสามคน ก็ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็เสริม
ไม่เขา เขาดูห้องไว้แล้วอย่างเงี้ย
นอนรวมเลยก็ได้อะยอด
ได้ยอดนอน
สิบคนก็ได้
ยอดนอนหน้าห้องนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาหรอก
นอนรถรถตู้นอนรถตู้
ได้นอนล็อบบี้เนี่ยแหละ
นอนรถตู้ได้ปะ
ได้ ขอมีซาจูกินก็พอแล้ว
มีแต่สาสีแทนได้ไหม
ได้
เออ
นี่มากันสิบคนนะครับ น้ำหนักประมาณสองร้อยกิโลนะครับ
ไม่ถึงหรอกแหม
ไป เข้าที่พัก
ต้องไปถ่ายสระว่ายน้ำ ที่นี่เป็นที่พักคืนแรกนะครับ
ที่พักคืนแรกครับ
พ่อไปถ่ายยังสระว่ายน้ำ
ยัง
คืนคืนที่สองก็ที่นี่แหละ